โอเคก็กล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยกันนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JACOB SPINNER อีกแล้วเช่นเคยครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Yum Yum Powerways นะฮะ จัดไปครับวันนี้ผมพกทุนมาค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากเมื่อวานนะไปจัดกับเกม วันก่อนดิ อะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้นะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับผมวันนี้เลยไม่เข็ดหลาบครับจัดต่อครับผมไปที่ไม้ละ 54,000 ครับ Yum Yum Powerways ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าผมขออนุญาตกดไปสักหนึ่งทีก่อนนะท่านผู้ชม กดไปสักหนึ่งทีก่อนดูทรงสองทีโอ้โหสองทีก็ 1,000 แล้วนะเบ็ดละ500นะครับ โอเคเกลือนะครับขออนุญาตไปเลยนะครับวันนี้เรามี3ไม้ ให้ซื้อกันนะครับพกทุนมาที่ 150,000 เขียวไหม เขียวหนึ่ง มีโอกาสเสียได้หนึ่งครั้งม่วงแล้วอ่ะม่วงอีกที โอเคขอสัก10หมุนนะผมพอใจแล้วแหละผู้ชม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย 50,000 นะเฮ้ย เนี่ยเรียบร้อยครับ 54,000 ดอกแรกครับ 54,000 ดอกแรก หายไปกับตา ม่วงสองรอบ ม่วงสองรอบผู้ชม ไม่น่าดีเท่าไหร่ ขอสัก10สปินเถอะ10 สปินเถอะ มันยากอะไรเนี่ย มันยากอะไร ผมจะไปได้ถึง10ป่ะเนี่ย โอ้โหแย่ว่ะคุณผู้ชม แย่ว่ะไม้ต่อไปคือ โอ้โหไม้ต่อไปคือซื้อเต็มไม่ได้แล้วคุณผู้ชม 54,000 ไม่ได้แล้ว100,000หายว่าตาครับผู้ชม 48,000 ไม้สุดท้ายครับตอนนี้ต้องไม่หมุนแล้วครับต้องไปรับก่อน 48,000 เอาวะ โอ้โหม่วงคุณผู้ชม4หมุนว่ะ4หมุนว่ะ ไม่ไหวว่ะต้องพอว่ะคุณผู้ชม4หมุนก็4หมุนไปก่อนว่ะเพราะว่า มันหายไป 100,000 แล้วคุณผู้ชม4หมุนก็ต้อง4หมุนแล้วอ่ะต้องเอาแล้วอ่ะจังหวะเนี้ย ไม่งั้นไม่ได้จริงๆครับ เก็บตัวคูณไปก่อนนะครับ คอมโบเบามากโอ้โหตัวถูกสุด คูณ12โอ้โหเหลือแค่หมุนเดียวครับคุณผู้ชม ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ โหต้องปั้นกันอีกนานอ่ะ หายไป100,000อ่ะโอ้โห ได้เค้ก คิดวิธีเดียว ไม่ไหลเลยครับผู้ชม โอ้โหโหโหเหลือ10,000เดียว ขออนุญาตพลิกชีวิตไปต่อครับผมขออนุญาตสู้ 12,000ซื้อไม่ไหวอ่ะ 10,500แล้วกัน 10,500แล้วกัน สู้จนวินาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชม เรามีโอกาสแค่ โอ้โหคุณผู้ชม อีกรอบอีกสักรอบ โอเคครับ สวยงามเลยสวยงามเลยค่อนข้างไม่ไหวท่านผู้ชม800สุดท้ายเอาให้หมด800สุดท้ายเอาให้หมด800สุดท้ายเอาให้หมด ยากยังไงก็ต้องสู้ ยากยังไงก็จะสู้ครับ 150,000หายไปกับตาครับคุณผู้ชม เพื่อจะเอา10หมุนน่ะ คิดดูดิ มันยากเย็นอะไรขนาดนั้นวะ ผมว่าน่าจะเต็มที่แค่10หมุนนั่นแหละ เฮ้ยน่าจะเต็มที่แค่8หมุนนั่นแหละ โอ้โห หายไป150,000คิดแค่หนึ่งวิธีไม่มีตัวไหลเลยเดี๋ยวรอ เก็บ ตัวคูณไปก่อน โดนัท โอ้โห โหตัวเบาสุดด้วย เบอร์เกอร์น่าจะเป็นตัวแพงสุดครับคุณผู้ชม เบา คูณ21อีก2หมุนได้โดนัท เอ้ยไม่ใช่ดิเบอร์เกอร์ไม่ได้ เกลือจัดจัด เกลือจัดจัด โอ้แดกจริงแดกจัง แดกบรรลัยครับคุณผู้ชม ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับขออนุญาตไปทำใจสักนิดหนึ่งนะครับ